ฉี่ไม่พุ่งแล้วก็ฉี่ก็คือแบบได้กระปิดกระปอย
ฉี่ไม่สุดนะครับมันก็ทำให้เรารู้สึกเสียสมดุลในร่างกายเรา
ปวดฉี่ฉี่บ่อยกลางวันนี่ฉี่บ่อยมากครับวันละ 6-7 ครั้ง
กำลังขายของให้ลูกค้าอยู่ ก็อั้นเจ็บท้องเจ็บท้องบางทีทนไม่ไหว
ตอนกลางคืนเนี่ยจะลุกไปฉี่บ่อยฉี่บ่อยมากคืนหนึ่งประมาณ7 ครั้ง
นะครับพอได้รับทานตัวนี้ไปแล้วนะฮะผมก็ฉี่ได้น้อยลงนะตอนนี้เนี่ยการฉี่ของผมเนี่ยสบายมากเลยฮะนะครับถึงเวลาตรงเวลามาก
เราปวดเราก็สามารถกั้นที่จะไปหาห้องน้ำได้ไม่เหมือนเมื่อก่อนฮะตอนนี้ชีวิตดีขึ้นครับมีความสุขขึ้นครับ
ฉี่ครั้งเดียวสองครั้งเนี่ยแต่พอได้ทานตัวนี้เข้าไป ผมรู้สึกว่าดีสำหรับตัวผม
กินแล้วก็มีการผ่อนคลายได้ด้วยนอนหลับสบายทานไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็ดีขึ้นดีขึ้น
P4
P4
P4 นี่
อยากให้ทุกคนได้ลองทานกันดูนะครับโดยเฉพาะผู้ชายบอกได้เลยว่า P4 ตัวนี้ธรรมชาติดูแลสุขภาพคุณครับโดยเฉพาะผมมั่นใจจริงๆครับ P4